seveneleven วันนี้เฮาจะปากั๋นไปซื้อของดีของเด็ดในเซเว่นนะครับ วันนี้เฮาจะเอาเส้นเบนโตะไปทำผัดปลาเส้นเบนโตะ ก่อนที่เฮาจะทำนะครับ เฮาต้องมาเก็บผักคะน้าก่อนนะครับ ผักคะน้าที่สวนของเราเอง เมื่อได้ของเสร็จเรียบร้อยแล้วก็มาทำกันเลยนะครับ ใส่น้ำมันเข้าไป แล้วก็ใส่ไข่ก่อนนะครับผม เมื่อได้ไข่แบบนี้ เราก็ใช้ทัพพียียียีไข่ เมื่อไข่เซ็ตตัวดีแล้วนะครับ ก็ใส่หมูหมักลงไป ผัดให้เข้ากัน จากนั้นใส่กระเทียม ถึงตอนสำคัญแล้ว ตอนนี้เราก็ฉีกปลาเส้นเบนโตะเข้าไป โอ้โห บอกเลยว่าเส้นปลาเส้นเนี่ย มันนุ่มและเหนียวมาก ผัดให้เส้นเข้ากับตัวไข่ จากนั้นเราก็ใส่ผักคะน้าเข้าไป โอ้โห ผักคะน้าของเราสดกรอบมาก ปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาว แล้วน้ำมันหอย โอ้โห ผัดให้ทุกสิ่งทุกอย่างสุกดีและเข้ากัน จากนั้นเราก็ปิดแก๊สสิจ้า นี่เลยนะครับผม เสิร์ฟใส่จานแบบนี้ และนี่คือผัดปลาเส้นเบนโตะแสนอร่อย มากินด้วยกันครับ ว้าว